แล้วพอมันสะสมมากขึ้นมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวไขมันเองเนี่ยมันจะปล่อยสารเคมีออกมาจากตัวเซลล์ไขมันโดยตรง มันสร้างออกมาได้เป็นสิบชนิดนะ แล้ววันนี้ที่จะหยิบมาหนึ่งตัวที่จะพูดถึงเลยก็คือตัวฮอร์โมนเลปตินนะคะ อื่นๆมีอีกเยอะมากเลยนะพวกเรา แต่ว่าให้พวกเราเข้าใจง่ายๆก่อนนะ ฮอร์โมนเลปตินทำหน้าที่อะไร ฮอร์โมนเลปตินเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะ ปกติแล้วเนี่ย ฮอร์โมนเลปตินเนี่ยจะทำหน้าที่ทำให้เรารู้สึกอิ่ม แล้วก็มีความสุขกับการกินนะ เออ ทำให้เรารู้สึกอิ่มนะ ประเด็นก็คือว่าเวลาที่เรามีเซลล์ไขมันแบบเยอะมาก มันไม่ได้มีแต่ฮอร์โมนเลปตินออกมา มันมีสารเคมีตัวอื่นๆ อย่างเช่นตัวการที่ก่อให้เกิดการอักเสบตัวนี้ออกมาด้วยเห็นปะ เออ ตัวเนี้ยหลายๆตัวนะคะ มันก็เหมือนวงจรอุบาทที่ว่ามันก็มาทำร้ายร่างกายเซลล์อื่นๆของร่างกายรวมถึงเซลล์ไขมันด้วยนะคะ ก็ยิ่งทำให้กระบวนการอักเสบอ่ะมันเกิดขึ้นแบบเป็นวงจรต่อเนื่องนะ ทีนี้สำคัญก็คือว่าเมื่อกี้เราพูดถึงว่าความอ้วนเนี่ยมันเกิดจากการ ฮอร์โมนของความอ้วนก็เกิดจากการที่พลังงาน การใช้พลังงานถูกไหม การได้รับพลังงาน การใช้พลังงานและการเก็บสะสมพลังงานมันมันเสียสมดุล คือถ้ามันอยู่ในสมดุลมันจะไม่อ้วน แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเสียสมดุลนะ เกิดการสะสมเยอะมันจะอ้วน เราก็ต้องกลับไปดูว่า อ้าว แล้วตัวไหนที่จะเป็นตัวใช้พลังงาน ก็กลับเข้าไปดูลึกระดับเซลล์ของเซลล์ไขมันอะว่า อ้าว มันก็คือไมโตคอนเดรียไง มันก็จะเป็นพวกออร์แกเนลหรือว่าตัวโรงงานนิวเคลียร์ที่ปล่อยพลังงานจิ๋วแต่แจ๋วของเราเนี่ยนะ ในเซลล์ไขมันเนี่ยนะ มันก็โดนสารอักเสบพวกนี้นะ ไปทำให้เสียศูนย์พวกเรา เพราะฉะนั้นปกติที่มัน generate พลังงานแล้วมัน flow ออกมาได้เรื่อยๆเนี่ยนะ เอ่อ มันก็จะไม่มีปัญหา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การ flow ของพลังงานเนี่ยมันสะดุดนะ การ flow ของพลังงานในเซลล์มันสะดุด มันไม่สามารถที่จะสร้างพลังงานได้สมดุลเหมือนเดิม จากการที่ไมโตคอนเดรียตรงนี้นะ มันมีปัญหานะคะ มันก็เลยทำให้ยิ่งเกิดกระบวนการอ้วนมากขึ้น จากการที่มีภาวะ insulin resistance ไมโตคอนเดรียที่มันพัง มันเป็นจุดเริ่มต้นนะของการสะสมไขมันที่มากขึ้น เพราะมันไม่มีการเผาผลาญถูกปะ ในกระบวนการเผาผลาญมันพังไปแล้วอะ เออ จากการที่เซลล์ไขมันมากขึ้นแล้วก่อเกิดสารอักเสบก็ตีกับตัวเองอยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเผาผลาญใดๆเนี่ย มันก็เหมือนกับแบบปิดโรงงานอะ เออ มันไม่เกิดการเผาผลาญ ระบบการเผาผลาญก็พัง พอระบบการเผาผลาญพังนะคะ ก็พอเสียศูนย์ปุ๊บเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เกิด ภาวะ insulin resistance นะเพราะฉะนั้น ฮอร์โมนสองตัวแรกเมื่อไมโตคอนเดรียพังนะคะไมโตคอนเดรียพัง นะก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าฮอร์โมนเลปตินกับฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินพวกเรา นะเห็นไหมมันเหมือนแบบไก่กับไข่อะไรมันเกิดก่อนกันว่าอะไรอย่างเงี้ยฟังไปเหมือนจะงงเอ๊ะอะไรสรุปว่าอะไรมันเกิดก่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอมีเซลล์ไขมันมากๆขึ้นเนี่ยตัวมันเองก็กลายเป็นทำร้ายตัวเองแบบนั้นนะคะเกิดภาวะ insulin resistance นะ อันนี้เอาแค่ฮอร์โมนสองตัวกันนะแต่ว่ากลไกการเกิดความอ้วนเนี่ยนะคะมันเกิดอธิบายได้มากกว่าห้ากลไกนะคะแต่วันนี้เอาที่พวกเราแบบเราคุยกันเรื่อง insulin resistance มาตลอดแต่วันนี้ก็เอามุมนี้มาให้พวกเราได้รู้จักกันก่อนนะว่าไอฮอร์โมนเลปตินกับฮอร์โมนอินซูลินมันจะเสียศูนย์เป็นฮอร์โมนสองตัวแรกที่จะโดนตีให้พังก่อนเลยเมื่อร่างกายเริ่มสะสมไขมันมากขึ้นเนี่ยแหละพอเริ่มสะสมไขมันมากขึ้น insulin resistance ก็ยิ่งเกิดมากขึ้นก็จะยิ่งอ้วนมากขึ้นอ้วนมากขึ้นอ้วนมากขึ้นและก็กินมากขึ้นกินมากขึ้นกินมากขึ้นเข้าใจยัง จะให้พวกเราเห็นภาพใหญ่เนาะว่า เอ่อ once เมื่อเราเริ่มกินเยอะ ไขมันเริ่มสะสม หลังจากนั้นมันจะกลายเป็น snowball ที่เราจะกินเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราจะหยุดตัวเองไม่ได้จากอิทธิพลของฮอร์โมนเลปตินมันเสียนะคะเกิดภาวะ leptin resistance เหมือนกัน เออ ก็คือดื้อเลปติน ก็จากความรู้สึกอิ่มที่มันไป regulate ที่มันไปควบคุมว่าอ่ะอิ่มแล้วพอได้พอ leptin resistance เกิดอะไรขึ้นก็คือ ฉันไม่อิ่มความรู้สึกอิ่มหายไป ก็จะกลายเป็นเหมือนแบบ snowball ก็ มันก็จะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆนะคะ นะอันเนี้ยก็อธิบายในด้านของ pathophysiology เลยนะเพียงแต่ว่าหมออาจจะไม่ได้ลงในเรื่องของว่าลึกลึกไปกว่านี้นะคะว่าแบบมันเอ่อมันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเอ่อไซโตไคน์มีตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าวิทยาศาสตร์บัณฑิตเพิ่มอีกอีกหนึ่งใบนะคะ <laughs> ทีนี้ประเด็นแล้วเราจะแก้ยังไง แล้วถ้าเรา shift เปลี่ยนจากตัว white adipose tissue มาเป็น brown adipose tissue ได้ไหม เออ ถ้ามันได้แปลว่าอะไร แปลว่าไมโตคอนเดรียในเซลล์ไขมันมันก็จะมากขึ้น มันก็จะจ่ายพลังงานมาก และมีการใช้พลังงานออกไปเยอะมาก ก็จะทำให้มันตัดวงจรอุบาทนี้ได้ไงประเด็น ดีไหม ทำยังไงทำได้นะ แต่ต้องแต่ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่า การเปลี่ยนจากเซลล์ไขมัน white adipose tissue มาเป็น brown มันมันไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นแบบนั้นนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือร่างกายสามารถที่จะเปลี่ยนตัวนี้ได้ค่ะ มันจะมีมันจะมีเซลล์ที่อยู่ เป็น intermediate เป็นตัวที่อยู่กึ่งกลาง เออ เป็นตัวที่อยู่กึ่งกลาง ตัวนี้เขาจะเรียกว่า beige adipose tissue เออเขาย่อๆว่า B B E I มันจะไม่ใช่สีขาว มันจะไม่ใช่สีน้ำตาล มันเป็นสีเบจนะ ก็คือในนี้มันก็จะมี ตัว droplet ก็คือตัวแบบไขมันเม็ดเล็กๆๆๆแต่เม็ดใหญ่กว่า brown แต่ไม่ได้ใหญ่อ้วนเหมือน white โอเคไหมคะ มันก็จะกลายเป็นเม็ดที่แบบอยู่ระหว่างกลางนะคะ ก็คือเป็นเม็ดที่ละเอียดขึ้น แปลว่าอะไรทุกครั้งที่มันมีเซลล์ไขมันเล็กๆเกิดขึ้น มันก็จะมีไมโตคอนเดรียเพิ่มมากขึ้นกว่า white กว่าตัวสีขาวแน่นอนถูกปะ ไมโตคอนเดรียก็จะมากขึ้นแต่ไม่ได้มากเท่ากับเรา เพราะ brown เนี่ยมันมักจะมีเยอะในเด็ก แต่ในผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะสร้าง ให้เราเปลี่ยนจากตัว white มาเป็นตัวเบจ นะคะ วิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงนะ ตัวที่จะเปลี่ยนให้จาก white adipose tissue มาเป็นเบจโดยมีไมโตคอนเดรียเพิ่มมากขึ้น และช่วยในเรื่องของการเผาผลาญมากขึ้น และตัดวงจรความอ้วนของเราได้คือ ตัวนั้นเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นด้วยการออกกำลังกายเธอออกกำลังกาย การ exercise นะ การ exercise หรือการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก white adipose tissue มาเป็น beige adipose tissue ได้ นี่คืออันที่หนึ่งนะ อันที่สองที่จะเปลี่ยนได้แล้วตอนนี้เขาเป็นกระแสฮิตกันมาก พวกเราต้องรู้นะ พวกเราต้องรู้จักสิ่งนี้นะ นั่นก็คือการ อยู่ในอุณหภูมิติดลบอ่ะที่เขาไปแช่ไอซ์บาธกันนะมันก็จะทำให้เซลล์ไขมันของเราอ่ะมันแบบช็อกแล้วมันก็เข้าสู่ state แบบเปลี่ยน ช็อกปุ๊บเปลี่ยนหน้าตาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออเก็ตปะบอกหลายคนฟังหูผึ่งเฮ้ยดีอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแบบออกกำลังกายเหนื่อยฉันไปแช่น้ำเย็นละกันอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าไปอยู่ในไอซ์บาธแทนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ทรมานเหมือนกันนะมีใครเคยเคยทำมะมีใครเคยไปแช่ไหมก็ส่วนตัวเคยแช่เหมือนกันนะแต่แบบ มันแบบว่ามันต้องแบบกัดฟันเนาะหรือหาอะไรมากัดนะ แล้วก็ลงไปจ้ะกั้นใจไว้ลงไปนะแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่ง มันจะเริ่มปรับตัวแล้วมันจะอยู่ได้นะพออยู่ได้ปุ๊บเออตอนแล้วก็ลุกออกมานะคะเออลุกออกมามันก็จะรู้สึกว่าเออแบบ ร่างกายมันสดชื่นขึ้นเนาะเออแล้วก็แบบ ชาไปหมด <laughs> เพราะมันหนาวมันติดลบนะแต่ว่ามันก็จะดีนะในในแง่ของ longevity ก็คือแบบด้านการดูแลสุขภาพเพื่อให้อายุยืนนะเดี๋ยวนี้ศาสตร์เรื่อง longevity ก็มีคนพูดถึงกันเยอะใช่ไหม ice bath เป็นอันหนึ่งที่แบบคนก็นิยมทำนะเพื่อที่จะจะทำให้เซลล์รักษาสภาพสมดุลของเซลล์ของเรานะคะหรืออีกอันหนึ่งอีกทางหนึ่งก็คือว่า ไป ใช้ในเรื่องของการกระตุ้นการทำงานของไมโตคอนเดรีย ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าวิธีที่ เราคุยกันมานาน นะคะ คุยกันมาตลอดนะในเพจในช่อง YouTube ของหมอศรินก็คือการทำ ไอ เอฟ พวกเรา เออ มันก็จะไปช่วยกระตุ้นการทำงานของไมโตคอนเดรียได้นะ จากเดิมที่แบบว่าเรา กินตลอดเวลา มีเซลล์ไขมันเยอะอุด อุดแน่นจุกอยู่ในเซลล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม การ ฟาสติ้ง เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการใช้พลังงานออกไปแล้วเราไม่ไม่ถมเข้าไป ไม่ถมพลังงานใหม่เข้าไปใช่ไหมมันก็เกิดการใช้ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นการ ฟาสติ้ง เป็นอีกอันหนึ่งที่จะช่วยปลดปล่อยเซลล์ของเราให้มันเป็นอิสระจาก ตัวไขมันที่มันอัดกันเยอะจนไมโตคอนเดรียมันพังนะคะ ก็จะช่วยทำให้ไมโตคอนเดรียกลับมาได้นะคะ และนอกจากการทำ ไอ เอฟ นะ วิธีแก้วิธีแก้เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะหนึ่ง หนึ่งออกกำลังกายเออออกกำลังกาย เออสองมีเรื่องของไอซ์บาธนะไอซ์บาธก็คือแช่ถังน้ำเย็นเนาะ เออสามก็เป็นการทำ ไอ เอฟ นะทำ ไอ เอฟ นะ แล้วก็หรือไม่อย่างนั้นนะคะก็ใช้ในกลุ่มของ supplement นะ supplement นี่ช่วยได้น้อยนะถ้าพูดถึงว่าน้อยกว่าวิธีอื่นแต่สามารถใช้ร่วมกันกับตัวอื่นๆได้เลยถูกป่ะหรือใครจะใช้แบบทุกอันร่วมกันก็ยิ่งดีเพราะว่ามันก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการทำงานของ เอ่อร่างกายให้กลับมา ที่จะจ่ายพลังงานได้ปกติใช่ไหมก็คือในเรื่องของการใช้ supplement ที่เกี่ยวกับในเรื่องของทุกพวก energy ทั้งหลายนะก็ถ้าเป็นแบบ กินอ่าที่พวกเรารู้จักก็จะมีตัว resveratrol อ่านะตัว resveratrol หรือตัว เอ็น เอ ดี อย่างนี้ก็ได้นะหรือสองอันบวกกัน นะคะกินไปพร้อมกันมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นในเรื่องของการ generate พลังงานเอ่อของเซลล์เรานะให้ให้มันแบบกระตุ้นไปกระไปไปกระตุ้นเครื่องมานิดนึงเออกระตุ้นห้องเครื่องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะไปทบทวนนะจ๊ะว่าทำไมไขมันทำให้อ้วนนะคะ keyword สำคัญก็มีอยู่สองเรื่องก็ตั้งแต่ในเรื่องของ เอ่อชนิดไขมัน ไม่เท่ากันนะมีไว้เยอะกว่านะแล้วก็มีไว้เยอะมันก็จะสร้างไซโตไคน์ออกมาเยอะก็จะทำให้เราหิว อยู่ตลอดเวลา ความอิ่มหายไปนะแล้วพอมันเกิดเอ่อตัวภาวะเอ่อ insulin resistance เกิดขึ้นจากการที่แบบ จากการที่ mitochondria dysfunction นะก็จะทำให้เกิด insulin resistance เกิดขึ้น ก็ ทำให้การสะสมไขมันเพิ่มขึ้นนะก็คืออ้วนนั่นแหละแบบนั้น แต่ว่าวันนี้เรารู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วยิ่งมีไขมันมันก็จะยิ่งเกิด vicious cycle วงจรอุบาทก็จะจะทำให้เป็นแบบ snowball ที่แบบคนอ้วนจะอ้วนง่ายกว่าคนไม่อ้วน อีกอย่างนั้นวันนี้เราแบบรู้วิธีการตัดวงจรแล้วนะจ๊ะ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะจ๊ะทุกคนนะ โอเค บ๊ายบายนะทุกคน บาย